รถ Suzuki Swift หลังซ่อมระบบแอร์ทำความเย็นได้ดีเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ
รถ Suzuki Swift นะคะ มาด้วยอาการคอมแอร์ไม่ทำงาน รถผ่านการใช้งานมา 138,313 กิโลเมตรแล้วนะคะ ช่างได้ทำการเช็คดูแล้วนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ หรือว่าตัวชุดคลัตช์นะคะ หน้าคอมแอร์ไม่ทำงาน ตัวด้านล่างนะคะ ไม่ทำงาน เดี๋ยวจัดการถอดคอมแอร์ออกมาเช็คนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ ลูกยางโอริง ถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ เปิดแอร์ เปิดแอร์นะคะ ตัวพัดลมไฟฟ้าทำงานนะคะ แต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะคะ ปิดแอร์ ปิดแอร์นะคะ พัดลมไฟฟ้าหยุดการทำงานนะคะ เปิดแอร์ เวลาเปิดแอร์นะคะ พัดลมไฟฟ้าทำงานนะคะ ปิดแอร์ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถอดคอมออกมาเช็คนะคะ
ชุดอะไหล่ของรถ Suzuki Swift ชุดหน้าคลัตช์ น้ำมันคอม โอริงตามข้อต่อต่างๆ แล้วก็ ไดเออร์ ไส้กรองไดเออร์นะคะ
ไอ้แม็กได้ไปแล้วแม็ก
มันมีอาชีวะเลยเหรอ มันจะไปใช้เทคนิคอย่างเดียวบ่ได้ ของนี้นะ
ฮะ
การขันน็อตแน่นๆเนี่ยมันต้องใช้อาชีวะ ใช้เทคโน จะไปใช้เทคนิคอย่างเดียวบ่ได้
โอ้ มันแล้ว
นะฮะ
โดนแล้ว
โดนนำแล้ว สายพานใช้ได้เหรอ
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ตรงสายเข้าคอมนะ มีคราบน้ำมันรั่วชัดเจนเลย เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนโอริงนะ โอริงตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะ นะ โอเค เต็มอูแล้วครับ เต็มอูแล้ว ไม่รีบ ไม่รีบอยู่แล้ว ไม่รีบ แต่ขาดใจหน่อย เดี๋ยวคิดเวียงกุญแจมาโดนโทรศัพท์ งานนี้อย่างแน่นเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวกดรองแกน ตัวนี้ก็จะไปกดที่แกนเลยนะ ภายในคอมอาจได้รับความเสียหายได้นะครับ
แผงแอร์ของรถ Suzuki Swift ไส้กรองไดเออร์เก่ากับไส้กรองไดเออร์ใหม่นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนไส้กรองใหม่ให้นะคะ
ไปไหนก็ไปโตโยต้า
เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Suzuki Swift ไม่รั่วไม่ซึมใช้งานต่อได้ค่ะ
ถ่ายน้ำมันคอมรถ Suzuki Swift นะคะ สีน้ำมันคอม ออกเหลืองๆแดงๆแล้วนะคะ
คอมของรถ Suzuki Swift นะครับ เปลี่ยนหน้าคลัตช์เรียบร้อย นะ พร้อมประกอบครับ
ตัวรถ Suzuki Swift นะคะ ตัวนี้ก็จัดการเป่าฝุ่นโหมหม้อน้ำให้
รถจอด test กลางแดดนะครับ ค่าความร้อนระบบแอร์ตอนนี้อยู่ 240 ในรถเย็นได้ 8 องศานะครับ 8 องศา ไอร้อนที่อยู่ หน้าเครื่องยนต์ตอนนี้นะอยู่ที่ 52.4 นะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดแผงด้านหน้าให้นะครับ คอมแอร์ถอดออกมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมนะครับ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ให้ ว่าหน้าคลัตช์เสียนะครับ คลัตช์แม่เหล็กเสีย สัญญาณไฟมาแต่คอมไม่ดูดนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เสียงการทำงานปกติทุกอย่าง พัดลมไฟฟ้าทำงานเป็นปกตินะครับ มีตัวเดียวนะต้องหมั่นสังเกตด้วยนะครับ เข้ามาเช็คความเย็นภายในรถนะครับ ตอนนี้ในรถอุณหภูมิบวกขึ้นมาที่ 9.6 องศา 9.8 นะครับ รถ Suzuki Swift อุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ 36 องศา รถ เข้าซ่อมตอนเลขไมล์ 138,314 กิโลเมตรครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ แอร์เย็นที่ 8-9 องศานะครับ 8 องศา 9 องศา คอมเพรสเซอร์ตัดต่อปกตินะฮะ อุณหภูมิในห้องโดยสารนั้นนะฮะห้องโดยสารตอนนี้อยู่ที่ 29.8 นะฮะอุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ 36 ตอนนี้ลมแอร์ออกจากช่องลมมาที่ 9.5 นะ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดด้านหน้ารถ Suzuki Swift นะฮะ นี่ครับ มาอย่างดำเหมือนกัน ฝุ่นทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ test ก่อนที่เราจะล้างนะฮะ คือความร้อนระบบแอร์สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ นะฮะได้น้ำมันคอมใหม่ ได้เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์นะครับความร้อนก็ไม่สูงแต่เราล้างเพื่อให้การไหลเวียนของอากาศระบายอากาศดียิ่งขึ้น นะครับ ก็ ล้างให้ทุกคันครับ
คอมรถ Suzuki Swift นะคะ คอมลูกใหม่ทำการติดตั้งลงรถให้เรียบร้อย นะคะช่างติดตั้งเรียบร้อย ส่วนตัวนี้จะเป็นคอมลูกเก่านะคะ เรียบร้อยนะคะ รถ Suzuki Swift หลังจากเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่ ล้างระบบใหม่ทั้งคัน คอมแอร์ตัด คอมแอร์ทำงานนะคะ ความเย็นก็ได้อยู่ที่ 8.3 นะคะ
แต่ที่เปิดลมมันอ่ะ
ได้ที่ 8.1 คอมแอร์ตัด คอมแอร์ตัดนะคะ คอมแอร์ทำงาน